สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามิมี่แสงทองฟิแลนด์จ้า โอ้ยไม่ได้พอกันเป็นพี่น้องหลายมือ <laughs> มันเป็นกลับมาจากงานยวนหนองคายหรือกับ ยางรถอันแตกก็ได้แบบ ก็เลยเป็นเมื่อยเมื่อยซาสะบักสะบอม <laughs> เป็นง่อมแง้มอยู่ทางหน่อยเพิ่นเกตบ้านไม่ละตัวนี้ แบบมันมื้อนั้นคุยกันว่ามันคือบ้านเราอยู่ทางโค้งแม่ค่ะก็ กันเป็นสายมันก็เป็นตาย้านเนาะมันก็อยู่ทางโค้งแล้วเลยคุยกันอันก็มีพรว่าเราสิปรับหน้าบ้านอยู่ว่าสิเฮ็ดแบบคล้ายๆเหมือนเป็นเนี่ยดินให้มันเป็นเหมือนกันจังซี่นะ
แต่ จะเฮ็ดเป็นคู่คาลิเปอร์อยู่นะ
เป็นคู่ กันสินะเขาไม่เห็นกำแพงก็ได้เราก็สิเป็นคู่กันเราปรับเป็นคู่แล้วนะคะ ก็เป็นง้อมแง้มเป็นสะบักสะบอมอยู่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องนะคะผู้ลางคนเพิ่นว่า ลงคลิปบ่อยๆเด้อจังซี่นะมีก็อยากลงอัน ดูๆอยู่ค่ะแต่ว่ามันเป็นหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องก็เลย เฮาก็ได้ ถ่ายคลิปมื้อนี้ล่ะว่าถ่ายอยู่บ้านอันสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดหอพักอยู่ทางหลังเพิ่นเปิดเพลงแฮงน่ะนะก็เลยเอาก็เลย โอเคถ่ายมาทางไหน ข้างล่างเขาก็ซ้อมเต้นนะคะน้องๆเขาก็ซ้อมเต้นเขาก็เปิดเพลงคือกันสินะคะก็เลย พอดีออกมาซื้อของนะคะซื้ออุปกรณ์ต่างๆนานานี่แหละแป้งพวกสเปรย์ฉีดผมมันเบิดพอดีก็เลยถือโอกาสออกมานะคะวันนี้ก็จะเป็นมือซ้อมมือแรกนะคะวันที่19กับวันที่20นะคะ21ก็เป็นมือไล่นะคะพี่น้อง21 22 23เราก็มีงานนะคะเว้น24ก็ใครอยู่25ก็ไปปทุมธานีอีกนะคะ งานก็เริ่มเข้ามาและงานเริ่มเข้าหน้าฝนนะคะหลายวงเขาจะปิดวงไปแล้ว <laughs> ปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะแต่ว่า แสงทองฟิแลนด์เฮางานเข้าช่วงหน้าฝนดีๆ <laughs> มาที่นี่เฟซมาถือกบอกวันนี้พี่น้อง สาเหตุเฟซถือกบอกคือหยัง เขาบอกว่าแควน อิหยังก็แสดงความคิดเห็นแบบ
หยอกลูก
ความรุนแรงนะพอดีอาจารย์ณะเพิ่นโพสต์รูปแนกเนาะเป็นที่แต่งหน้าผีประกวดเทพีหน้าผีอยู่ตอนนั้นเพิ่นโพสต์รูปว่าอันคนติดหนี้เพิ่นแล้วเพิ่นซอยแล้วบัดนี้อันพอตอนนั้นแล้ว คืนบ่ตรงเวลาบ่ตรงกำหนดสินะเพราะว่ายามเขาต้องการใส่เงินเขาก็คืนบ่ตรงสินะ เลยสิส่งอันปีแล้วเขาไปหักพ่อว่าซั่นนะอันทางนี้ก็เลยไปเมียนว่าอันแท็กซี่แนวก็แนกไปหักคอมันว่าซั่น ปึ้งขึ้นมา <laughs> คุณแสดงความคิดเห็นผิดมาตรฐานชุมชนว่าซั่น แม่เอาอีกแล้วกูสองเทื่อแล้วเด้เมว่าซั่นเจ้ามันก็จะฟ้องนะสองเทื่อแล้วเฮ็ดจังได๋เนาะวะ เลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยบัดนี้พี่น้อง จักสิเฮ็ดจัง มาคือเก่งแท้มาร์คซักเบิร์ก <laughs> คือเก่ง อัน แบบว่าเขาไม่ได้ใส่สติกเกอร์อาจารย์นั้นเราก็โพสต์ที่ว่าจะส่งปีกไปหาข้ออย่างสินะแล้วเราก็มีสติกเกอร์หัวเราะเนาะแค่นี้ก็ไปคอมเมนต์แต่ว่าไม่ได้ใส่ตีสติกเกอร์หัวเราะไปนะมันก็เลยคิดว่าเขาเนี่ย เอารุนแรงบ่เธอก่อนกับแม่นั่นที่ว่าเฮ็ดอหย่าง เออนี่รุนแรงกันเอ้า มันอีหยังกระโดกกระเดือสนุกต่อไปสิบ่กล้าเมียนบ่กล้าโพสต์อหย่างนี้นี่ก็ถูกบล็อกไป <laughs> ย่านถูกปิดบัญชีนะก็เลยเอาโอเคสิฉันสิบ่อีหยังแล้ว <laughs> จะบ่คอมเมนต์เธอจะบ่คอมเมนต์หยังที่มันแบบสอดถึงความรุนแรงอีกแล้วนะคะโอ้ยขำๆแน่ก็บ่ได้เนาะไอ้มักก็ได้ จักแม่นอีหยัง วันนี้ก็เลยสิไปซื้อของค่ะพี่น้องอยู่บ้านก็ถ่ายวิดีโอบ่ได้แม่ต้อยมื้อเช้านี่อันสิเที่ยวห้องบอกให้เขาปิดเพลงกันนะ <laughs> เขาก็บ่ได้ <laughs> ต้องจอบถ่ายเอาด้วยค่ะพี่น้องตอนนี้บัสก็มาถึงบ้านแล้วนะคะมาขอเติมมื้อคืนแล้วนะคะ มื้อนี้เขาก็สิเริ่มซ้อมกันแต่ว่ารอบนี้ก็บ่ได้มีเพลงใหม่อีกนะคะเพราะว่า ออกงานนอกดู ออกงานนอกดูแล้วอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็บ่มีเวลาแกะเพลงนะคะรอบนี้ก็เลยต้องเป็น ส่งเพลงที่เราเคยเล่นนะคะที่เราเคยเล่นสกอร์นะคะรอบคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็อาจจะมีลำเลืองนะตอนจบของ ลูกทรพีขี่ขาทรยศนะคะสิ มั่นซ้ำใดพี่น้องต้องมาติดตามนำกันนะคะแล้วก็สิมีแขกรับเชิญก็คือเก่านะคะไมค์พัชรี แบงค์แล้วก็ แต้มสีเจมบอลนะเมสซี่ก็มากคือเก่านะคะตอนจบนี่สิเป็นจังไดพี่น้องโอ้สิม่วน แบบว่ากำลังเข้มข้นเลยนะ พี่น้องก็เลยติดตาม สิเป็นจังไหนมาจังไหนต้องพี่น้องต้องเข้ากลุ่มนะคะนาริตะไลฟ์รอบที่50นี้นะคะอย่าลืมนะคะมาให้กำลังใจกันหลายๆค่ะพี่น้องมาม่วนมาซื้อนำกันอันแนวใดบ่ดีก็ปัดทิ้งไปนะคะพี่น้องคะอย่าไปคิดเอานะคะคือพี่น้องบอกมีนั่นแหละว่ามันจะมีคอมเมนต์ที่แบบว่าด้านลบแน่จังซี่นะมันก็ การหน้าจิตตังเนาะค่ะพี่น้องจะเสียจังไหนคนเฮาก็คิดว่าคือกันเนาะอันมีอันแล้วก็มันก็เป็นคำๆที่เอามาพูดให้เบิ่งน่ะมันก็รู้สึกขำๆอยู่เด้ คนเฮาเนี่ยก็คิดไปได้เนาะ <laughs> ก็อยากหัว ก็เลยออกมา โพสต์แต่ว่า Facebook เขาก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งคือกันนี่ <laughs> กระโดนซะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว ไปซื้อของนะคะไปซื้อของใส่ซื้อ
แต่ยังมาแน่ยังมาเบิ่ง
แต่ยังเนี่ยค่อยมาเบิ่งกันนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวจะแวะกินข้าวสักกิน นะคะพี่พรเราอยากกินก้อยวัวไทยอยู่สิ <laughs> มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้ของเยอะๆเลย อันนี้เป็นถุงไปใส่ชุด ชุดเตยนะคะชุดหมอลำมูชุดเตยชุดคู่นะ แล้วก็เป็นกิ๊บเป็นอันนี้เป็นกาวยางกาวแทง นะคะ แป้ง บูเตใส่แบบนี่แหละบ่แพงดอกของที่ใส่ก็ได้ถุงน่องสเปรย์ฉีดผม แล้วก็ยางรัดผมอะไรประมาณนี้นะคะ แป้งหนาเข็มกลัดวัสดุสิ้นเปลืองตรงนี้แหละค่ะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่พวก ทิชชู่แบบกระดาษทำความสะอาดหน้าสินะกระดาษเปียกทิชชู่เปียกสินะค่ะ อันนี้ก็คือผงซักฟอก ขาดบ่ได้ต้องมีไว้ตลอดนะคะ ตอนนี้พี่พันก็ลงไปซื้ออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ยาไมเกรนจ้ะ <laughs> ขาดบ่ได้เลยจ้าไมเกรนอันนี้คือต้องมีติดตัวไปตลอดค่ะพี่น้องเพราะแม่นสิกินยาแก้ปวดเป็น10 เม็ดมันก็บ่หายกินก็คือสิตายซื่อๆแล้วยาแก้ปวดก็ได้ ต้องเป็นยาไมเกรน เป็นยาขยายหลอดเลือดไหมคะมันต้องเป็นยาขยายหลอดเลือด นะคะอันนี้ก็คือต้องติดตัวไว้ตลอด ก็เลย แวะร้านยานำนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นฟ้าครึ้มค่ะคือสิบ่ได้ซักชุดว่าสิซักชุดอัน ชุดเตยไหมชุดยาวๆชุดมะละโมนะว่าสิซัก จ้าเกิด มือเช้ามือว่านนี่ซักผ้าไว้ตากค่ำขึ้นมามื้อเช้าเขาลุกมาเข้าห้องน้ำฟ้าเป็นครึ้มก็เลยฟ้าวเก็บสวยๆมากฝนตกแบบนี้ของกฤษณะตากไว้แม่ต่อยก็แม่เตี้ยเราเป็นคนเก็บให้ค่ะพี่น้องคะอันรอบนี้ก็คือสิอยู่โดมคือเก่านะคะเพราะว่ามัน อัน ฝนตกแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้
นี่
ยาสามัญประจำรถ
โทฟาโก นี่ก็คือยา เรากินเป็นประจำ เรากินคู่กันกับ อะบูโปรเฟน
บ่ประจำดอก นานๆนานๆกินท
เลย
ี
ต้องติดรถไว้ตลอด ไม่มีไม่ได้มันก็คือประจำนั่นแหละ กำลังสิกลับเขา
อากาศมันร้อนเนาะยามมันร้อนหนักๆมากๆเพลียๆมันก็มีบ้าง
บ้านพักแล้วค่ะ จะกลับเข้าบ้านพักแล้วนี่ได้ของครบแล้วนะคะพี่น้องคะ ก็สิไป เย็บชุดเพราะว่าชุดบางอันมันชำรุดไปให้เขาต้องซ่อมนะคะต้องซ่อม ต้องดูแลก่อนที่จะใส่โอ้ยเกีย
ไม่ใช่อะไรนะนี่
ฮะ
ตัวเองได้กินประมาณ 60% อีก 40% ดูแลพี่น้อง
<laughs> บางคนปวดหัวก็ถามหายากินยาแก้ปวดแล้วบ่หายก็ต้องไมเกรนล่ะค่ะก็ต้องเบิ่งกันในวงผู้ใดจะเป็นเอ็นโอเนียงกับเบิ่งกันสินะ รัดเข็มขัดแล้ว คนอื่นมาพกยาแต่เขาพกยามันก็ต้องมียาสามัญประจำรถ ยาสามัญประจำรถนะคะต้องมีติดตัวไปตลอดก็กิน กาแฟดำหัดกินเป็นแล้ว Black coffee น้ำผึ้งมะนาว
ร้านของ
อ้ายเปรี้ยว
มิวอกกี้เพียบเลย
เอียง
มิวอกกี้
เหรอ
ของแพงของแพง
ไปค่ะพี่น้องของครบแล้วเข้าบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ แล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ